เรียบร้อยครึ่งหน้าไปแล้วนะครับ ด้านไหนคือด้านที่ทาส่วนด้านไหนคือด้านที่ไม่ได้ทานะครับคุณผู้ชมสังเกตกันออกหรือเปล่านะครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เห็นว่ามากันหน้าสดตลอดตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาลองเป็นครั้งแรกกันอีกแล้วนะครับ แล้วไอเทมที่เราจะมาลองครั้งแรกกันในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้จาก Sola นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับคือ Sola BB Primer นั่นเองนะครับ หลังจากที่น้องโก้นะครับได้ติดใจเจ้าตัว Sola คุชชั่น Ultra Matte ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยจะทราบว่าน้องโก้เนี่ยซื้อซ้ำเจ้าตัวนี้บ่อยมากๆนะครับ จนต้องมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันเด็ดจริงๆนะครับน้องโก้ก็เลยอยากลองเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เลยไปเอามาลองนะครับ ถ้าใครอยากทราบนะครับว่ามันจะเด็ดจะดีงามจริงหรือเปล่านะครับ ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้จาก Sola นะครับน้องโก้ต้องสารภาพเลยว่า
ต้องสารภาพเลยว่า
เขาออกมานานแล้วนะครับ แต่น้องโก้เนี่ยยังไม่เคยลองเลยนะครับ จะมาลองให้ดูในคลิปนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เขามีชื่อเต็มๆว่า Sola BB Primer นะครับ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วยนะครับ พี เอ อยู่ที่ สอง บวกครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็น BB Primer นะครับที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวนะครับปกปิดรอยดำริ้วรอยต่างๆนะครับปรับผิวเนี่ยให้ดูเรียบเนียน ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็ปกปิดรูขุมขนความมันนะครับสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวทุกสีผิวด้วยนะครับและอ่อนโยนกับผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ครับโอเคครับไม่อย่างนั้นไม่รอช้านะครับเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้น้องโก้ก็เตรียมผิวนะครับทากันแดดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหแน่นมาก แน่นมากนะครับโอเคออกแล้วนะครับสำหรับเนื้อเจ้าตัวนี้นะครับสีออกค่อนข้างเข้มครับเป็นสีออกน้ำตาลเข้มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดูเหมือนเนื้อของเขานะครับจะมีความค่อนข้างที่จะเหลวนะครับก็ไม่ได้แน่นไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับเกลี่ยได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาให้ความวาวความฉ่ำกับผิวพอสมควรนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วผิวก็ดูสว่างขึ้นจริงๆนะครับแต่ผิวเนี่ยดูสวยขึ้นนะครับดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูฉ่ำมากๆเลยทีเดียวครับโอเคครับถ้าอย่างไงนะครับเราลองมาลงที่ผิวหน้ากันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับเดี๋ยวขอบีบลงบนหลังมือก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลงบนผิวแล้วกันเนาะน้องโก้จะขอลงครึ่งหน้านะครับด้านนี้คือด้านที่น้องโก้จะลงนะครับเพราะว่าด้านนี้มันยังมีรอยอยู่เราจะได้เห็นไปด้วยเนาะว่าเขาสามารถปกปิดรอยพวกรอยสิวได้มากแค่ไหนนะครับเนี่ยนะครับด้วยความที่เนื้อของเขานะครับมันเป็นเนื้อที่บางๆเบาๆอะครับมันเลยทำให้เราเกลี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็ผิวดูสวยขึ้นจริงๆคุณผู้ชมผิวดูสวยขึ้นนะครับแต่พวกรอยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยได้ปกปิดสักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะไม่ได้ปกปิดมากนะครับแต่ในเรื่องของ ความสวยของผิวน้องโก้แบบเออชอบอะเหมือนเจ้าตัวนี้เลยอะนะครับแต่ด้วยความที่เนื้อของเขานะครับมันเกลี่ยง่ายเลยนะครับมันทำให้เราแค่ใช้นิ้วมือนะครับก็สามารถเกลี่ยได้แล้วนะครับโดยไม่ต้องใช้ฟองน้ำไม่ต้องใช้แปรงเลยก็ได้ครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับน้องโก้ได้ทาเจ้าตัว Sola BB Primer เสร็จเรียบร้อยครึ่งหน้าไปแล้วนะครับด้านไหนคือด้านที่ทาส่วนด้านไหนคือด้านที่ไม่ได้ทานะครับคุณผู้ชมสังเกตกันออกหรือเปล่านะครับด้านนี้คือด้านที่น้องโก้ทาเจ้าตัว Sola BB Primer นะครับส่วนด้านนี้คือด้านที่ไม่ได้ทานะครับสิ่งที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนครับนั่นคือในเรื่องของความสวยความกระจ่างใสของผิวครับน้องโก้พูดได้เลยว่าด้านเนี้ยนะครับผิวมันดูสวยขึ้นมันดูกระจ่างใสมันดูขาวขึ้นแต่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะครับไม่ได้วอกไม่ได้ลอยแต่อย่างใดนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเบามันสบายผิวมากๆนะครับแล้วก็ให้ความฉ่ำกับผิวด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ฉ่ำมากนะครับน้องโก้ว่ามันช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันได้ดีจริงๆนะครับพอด้านเนี้ยที่ไม่ได้ทาเนี่ยผิวดูมันกว่าด้านที่ทาซะอีกนะครับแต่ในเรื่องของรูขุมขนแล้วก็พวกรอยสิวนะครับน้องโก้ก็มองว่ารูขุมขนเนี่ยเขาถูกเบลอได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วก็พวกรอยสิวพวกจุดด่างดำเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มนั่นเองนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับน้องโก้ได้ทาเจ้าตัว Sola BB Primer นะครับตัวนี้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนไหมครับว่าก่อนทาแล้วก็หลังทาผิวดูสวยขึ้นสักแค่ไหนนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าน้องโก้ได้อะไรจากการลองครั้งแรกกับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างแรกที่น้องโก้ชอบเลยคือในเรื่องของเนื้อของเขาครับเนื้อของเขานะครับมันเป็นเนื้อแบบว่าเกลี่ยง่ายนะครับแล้วก็ฟิตเข้ากับผิวได้ค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แปรงใช้ฟองน้ำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับน้องโก้ก็ใช้มือตัวเองนี่แหละนะครับเกลี่ยได้อย่างง่ายมากๆนะครับแล้วก็ให้ผิวที่สวยเหมือนกันนะครับและอย่างที่สองนะครับที่น้องโก้ชอบเลยคือในเรื่องของความขาวความกระจ่างใสครับซึ่งตัวอื่นๆนะครับเขาก็ให้มานะครับแต่ตัวนี้น้องโก้อยากบอกว่าแตกต่างกันตรงที่ผิวนะครับมันดูสวยขึ้นนะครับมันดูสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะครับสิ่งที่น้องโก้ต้องการจากรองพื้นนะครับเวลาน้องโก้ใช้คือผิวต้องดูสวยขึ้นแล้วต้องดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่วอกไม่เทาไม่ลอยนะครับซึ่งตัวนี้ให้แบบจัดเต็มเลยนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเออผิวมันดูสวยขึ้นจริงๆนะครับพวกรูขุมขนเนี่ยมันก็ดูเบลอไปนะครับพวกรอยสิวอาจจะไม่ได้ปกปิดมากแต่ก็ยังทำให้ผิวเนี่ยยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการลองครั้งแรกนะครับกับไอเทมนี้ Sola BB Primer นะครับน้องโก้ลองครั้งแรกนี้นะครับน้องโก้ให้ผ่านเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้รองพื้นที่ปกปิดคุมมันกันแดดนะครับแล้วก็ให้ผิวที่ดูสวยดูเป็นธรรมชาตินะครับแนะนำว่าไปลองกันได้เลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับถือว่าเป็นรองพื้นที่ถูกแล้วก็ดีมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับถ้าใครชอบน้องโก้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าน้องโก้จะเอาอะไรมารีวิวกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย